สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KKP Mobile หลังจากที่มีโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2513 เป็นต้นมา ธนาคารต่างๆ เริ่มเปิดให้บริการการเงินบนโลกออนไลน์มากขึ้น เช่น โอนเงินชำระสินค้าต่างๆ ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เพื่อลดความเสี่ยง และพิเศษไปกว่านั้นก็คือเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคาร โดยที่ว่าเราไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ได้ด้วยตัวเอง ฟรีค่าธรรมเนียม พูดง่ายๆนะครับว่าเปิดบัญชี0 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเงื่อนไขหลักๆ บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำหรับบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเมื่อท่านเปิดบัญชีเสร็จแล้วท่านจะได้รับดอกเบี้ย 1.6% ต่อปีนะครับ นับว่าเป็นคู่แข่งกับอีกหลายธนาคารเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ 1. บัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ด 2. โทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบ Android หรือว่า iOS ก็ได้ พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ได้ 3. อีเมลส่วนตัวของท่าน เช่น Gmail แต่ต้องใช้ได้ด้วยนะครับ เอาไว้รับหน้า Book Bank และ Statement ผมจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีการในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรวิธีที่ 1 นะครับ เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile แล้วทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ AIS smart kiosk ที่ตั้งอยู่ในร้าน AIS หรือว่า Television วิธีนี้สำหรับท่านที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเปิดบัญชีออนไลน์มาก่อน เป็นวิธีที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ วิธีที่ 2 เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile และทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารอื่น ที่สมัครบริการ National Digital ID หรือเรียกกันสั้นๆว่า NDID วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะท่านไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย แต่ท่านต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบยืนยันตัวตนในรูปแบบ NDID สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจระบบ NDID ให้ท่านเปิดดูคลิปเก่าๆ ที่ผมได้อัปโหลดและสอนวิธีการสมัครบริการ NDID เอาไว้นะครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วนะครับ เรามาลงมือเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile กันได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มสอนวิธีที่ 1 ก่อนเลยนะครับ เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ยืนยันตัวตนผ่านตู้ AIS smart kiosk 1 นะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า KKP Mobile จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้แล้วเปิดขึ้นมา 2. ให้กดคำว่าเปิดบัญชีออนไลน์ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่าน เช่น ชื่อและนามสกุล วันเดือนปีเกิด สำหรับกรอกวันเดือนปีเกิดให้ท่านกดตรงนี้นะครับ ตรงขวามือแล้วจะมีหน้า pop-up ขึ้นมา ให้เราเลือกสำหรับปีเกิดให้ท่านกดตรงนี้นะครับ ตามไปด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดต่อไป 4. เลือกวิธีการยืนยันตัวตน ในที่นี้เลือกบัตรประจำตัวประชาชน 5. เลือกช่องทางในการยืนยันตัวตน ตอนนี้มีอยู่บริษัท Advanced Info Service บริษัทเดียวนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่า AIS กดเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ 6. กดยอมรับเงื่อนไขสำหรับเงื่อนไขก็จะมีอยู่ 2-3 เงื่อนไข ให้ท่านกดตกลง จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้ท่านไปที่ตู้ AIS smart kiosk แล้วกดดำเนินการต่อ จะมีระยะเวลา 24 ชั่วโมง หากเกินกว่านั้นท่านต้องกรอกข้อมูลใหม่นะครับ 7. ให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปยืนยันตัวตนที่ตู้ AIS smart kiosk ที่จุดบริการ AIS Service หรือว่าร้านเทเลวิส 8. เลือกเมนูแสดงตัวตน NDID 9. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านแล้วกดยืนยัน 10. กรอกรหัส OTP ที่ได้รับจากเบอร์โทรศัพท์ 11. อ่านและกดตกลงและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยินยอม 12. ใส่บัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่ช่องเสียบบัตร 13. เลือกธนาคารที่ต้องการแสดงตัวตน ในที่นี้เลือกธนาคารเกียรตินาคินภัทร แล้วกดถัดไป 14. ตรวจสอบข้อมูลยืนยันแสดงตัวตนแล้วกดยืนยัน 15. ระบบแจ้งดำเนินการเรียบร้อย และส่งสลิปออนไลน์ให้ทาง SMS เข้าไปทำรายการต่อที่แอป KKP Mobile 16. รายละเอียดใบบันทึกรายการที่ส่งทาง SMS 17. ให้ท่านเปิดแอปพลิเคชัน KKP Mobile แล้วกดดำเนินการต่อ 18. กรอกข้อมูลตามขั้นตอนแล้วกดต่อไป 19 ถ่ายรูปหน้าของท่านหรือว่าเชลฟี่ไม่สวมหมวกและแว่นตา ปฏิบัติตามที่แอปแนะนำ 20 ยืนยันเบอร์โทรศัพท์และอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้โดยใส่รหัส OTP ที่ได้รับ 21 ตั้งรหัสพิน 6 หลัก และใส่รหัสพิน 6 หลักอีกครั้งหนึ่ง 22 เปิดบัญชีออนไลน์ เลือกวัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชี 23 เลือก KKP savvy กดดูข้อมูลผลิตภัณฑ์และกดต่อไป 24 กรอกข้อมูลแฟตชา 25 ยืนยันการทำรายการ ข้อตกลงและเงื่อนไข การให้บริการต่างๆ 26 เมื่อเปิดบัญชีสำเร็จท่านจะได้รับอีเมล ภาพบัตรคู่ฝากและข้อตกลงเงื่อนไข การใช้บริการด้านเงินฝาก 27 เสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทร ผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile โดยยืนยันตัวตนผ่านตู้ AIS smart kiosk ท่านสามารถฝากโอนถอนจ่ายได้ทันที เหมือนกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากนะครับ วิธีที่ 2 เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile แล้วทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันธนาคารอื่น ที่สมัครบริการ National Digital ID หรือเรียกกันสั้นๆว่า NDID โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KKP Mobile จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้ แล้วเปิดขึ้นมา 2. ให้กดคำว่าเปิดบัญชีออนไลน์ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด สำหรับกรอกวันเดือนปีเกิดให้ท่านกดตรงนี้ ตรงขวามือ แล้วจะมีหน้า pop-up ขึ้นมาให้เราเลือกวันเดือนปีเกิด ส่วนปีให้กดตรงนี้นะครับ ตามไปด้วย หมายเลขประจำตัวประชาชนของท่าน หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดต่อไป 4. เลือกวิธีการยืนยันตัวตน ในที่นี้เลือก NDID 5. เลือกธนาคารที่เคยสมัครบริการ NDID 6. กรุณารอสักครู่ เมื่อธนาคารที่ท่านเลือกได้ยืนยันตัวตนของท่านแล้ว ท่านสามารถดำเนินการต่อ จะมีระยะเวลา 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หากเกินกว่านั้นกรอกข้อมูลใหม่นะครับ 7. กรอกข้อมูลตามขั้นตอนแล้วกดต่อไป 8. ถ่ายรูปใบหน้าของท่านหรือว่าเชลฟี่ และปฏิบัติตามที่แอปแนะนำ 9. ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้ โดยใส่รหัส OTP ที่ได้รับ 10. ตั้งรหัสพิน 6 หลักและใส่รหัสพินอีกครั้งหนึ่ง 11. เปิดบัญชีออนไลน์เลือกวัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชี 12. เลือก KKP savvy กดดูข้อมูลผลิตภัณฑ์และกดต่อไป 13. กรอกข้อมูลแฟตชา 14. ยืนยันการทำรายการข้อตกลงและเงื่อนไข การให้บริการต่างๆ 15. เมื่อเปิดบัญชีสำเร็จท่านจะได้รับอีเมล ภาพบัตรคู่ฝากและข้อตกลงเงื่อนไข การให้บริการด้านเงินฝาก 16. เสร็จสิ้นในการเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ KKP savvy ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรยืนยันตัวตนด้วยแอปพลิเคชันธนาคารอื่นที่เปิดใช้บริการ NDID ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ท่านทำความเข้าใจสักเล็กน้อย ท่านก็สามารถเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ได้ง่ายๆนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ